ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
เห็นพี่โน้ตล่าสุดจะขึ้นเหนือมีเดี่ยวอยู่แล้ว
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมี มีเดี่ยวสิบที่เชียงใหม่วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยครับ ใช่
เรียกว่าขยันเดินสายอยู่
มันก็หาเรื่องกลับบ้านด้วยเพราะตอนทำเดี่ยวสิบที่กรุงเทพก็ไม่ได้กลับบ้านตั้งหลายเดือนครับก็หาเรื่องไป
บอกว่าตอนเดี่ยวเสร็จที่กรุงเทพนี่คือแบบหลังเสร็จปุ๊บ admit เลย
โอ้แต่ตอนเล่นเดี่ยวที่กรุงเทพพอลงเวทีปุ๊บก็ส่งโรงพยาบาลเลยนอนโรงพยาบาลอยู่สามวันแล้วก็ แล้วตอนนั้นก็คิดว่าคง ไม่ทำละมันเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมากเพราะว่ามันเล่นสิบเจ็ดรอบต่อเนื่องกันทุกวันเลยแล้วพอเล่นเสร็จแล้วมันตื่นเต้นมันก็นอนไม่หลับนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับ กว่าจะไปหลับก็เช้า พอเช้าก็ต้องตื่นมากินข้าวแล้วก็ซ้อมเล่นต่ออย่างเงี้ยมันสิบเจ็ดวันก็เลยคิดว่าไม่ไหวละแต่พอหายไปพักสักนิดหนึ่งก็ คันอีกละคัน เอาหน่อยนึง
คือว่าตอนนั้นคือเป็นอะไรครับที่เข้าโรงพยาบาล
หมอบอกว่ามันอาหารได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเพราะว่าเรา จะกินกินไม่ได้นอนไม่หลับเวลาทำแล้วมันจะตื่นเต้นอ่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็ไม่พอ ร่างกายมันก็มันก็โทรมแต่ว่ามันอยู่ได้ด้วยพวก ยาบำรุงขนานต่างๆที่คุณนายทองสุขเขาแบบ เสกเป่าเข้ามาให้นึกออกป่ะก็เหมือนอยู่ได้ด้วยอย่างนั้นอ่ะ
ก็เลยเสร็จแล้วก็เลยเหมือน
ไม่เอาแล้วแบบว่าเฮ้ยไม่เอาไม่เล่นที่ไหนละแต่พอเหมือนร่างกายมันฟื้นแล้วปุ๊บเราก็เราก็คันอ่ะเราชอบอยู่บนเวทีอยู่แล้วไง แล้วมันก็มีเรื่องอยากจะเล่าหลายเรื่องเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะบ้านเมืองเราเนี่ยเนาะ
คือว่าคือว่ามันมันเยอะไปใช่ไหมสิบเจ็ดรอบก็เลยร่างกายก็เลยไม่ไหว
มันเยอะไปเยอะไป
สิบเอ็ดถ้าเดี่ยวสิบเอ็ดนี้ต้องลดลงเลย
ลดลงลดลงลดลงหน่อยสังขาร
แบบนี้การเตรียมตัวครั้งต่อไปเราต้องมีเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะในเมื่อร่างกายเราแบบ เริ่มมา
ผมว่าผมเตรียมยังไงก็ไม่รอดเพราะว่า สังขารนะเนาะ มันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันมันมันเป็นไปตาม ธรรมชาติ
แต่ก็ไม่ได้เป็นโรคอะไร
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้ป่วยเป็นโรค
ไม่เลยไม่เลย
ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงเต็มที่
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี่ยวสิบที่เชียงใหม่จะแตกต่างจากกรุงเทพมากน้อยยังไงบ้างคะพี่
ต้องบอกว่าเหมือนเรายกเดี่ยวสิบจากนี้ไปเล่นให้เขาดูนั่นแหละแล้วก็ เอาเรื่องเชียงใหม่เข้ามาผสมผสานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืมอืม
กี่รอบครับที่นั่น
น่าจะเล่นสัก ห้ารอบอย่างเงี้ย
บัตรเต็มไปแล้วยัง
อุ้ยเวอร์ยัง
เริ่มขายวันเสาร์
เออเออเริ่มขายวันเสาร์เนี่ยนะใช่ใช่
แล้วที่เชียงใหม่เสร็จมีจังหวัดไหนต่อไหมครับพี่
มี มีไปซิดนีย์ที่หนึ่งเดือนหน้าเดือนหน้าตอนประมาณกลางเดือนอะไรเงี้ยครับ
ซิดนีย์ที่เดียวเหรอครับปีนี้
มันก็ไม่รู้เนาะบอกว่าจะไม่จะไม่แล้วเดี๋ยวมันก็มีงอกออกมามันคือเวลาไปเนี่ยมันจะกึ่ง กึ่งไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยอืมอืมเหมือนพาทีมงานไปขอบคุณเขาอะไรเงี้ยก็พาเขาไป
อ่าฮะ คือมีซิดนีย์อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวประเทศอื่น
มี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 
คุยอยู่หรือว่าไง
ไม่ละพอละ เออพูดไปพอเดี๋ยวกูว่าก็ไม่พออีกอะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้มีแค่ซิดนีย์ก่อนแล้วกันนะ
อืมแต่
ของหนังสือมีไหมคะพี่โน้ตหนังสือ
หนังสือตอนนี้ไม่มีเวลาเขียนเลยไม่ นั่นนะ
แล้วงานหนัง
ต้อง
ช่วงนี้พี่มีผลงานอะไรใหม่
จะมีอะไรไหม
ไม่มีเลยเราเราเรามีเดี่ยวนะเรามีเดี่ยวแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรต่อไปจริงๆนะ
อย่างงานหนังมีมาจีบจีบเล่นอีกบ้างไหม
ไม่มีใครจีบเลยเพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำให้เขาได้กำไรเลย นะครับเขาก็คงตระหนักเรื่องนี้ ยังไงฝากพี่มากนะฮะยังไงก็มาถามไถ่กันได้อยากเล่นพี่มากมากมากเลยอ่ะ
อ่าฮะ
อยากลุกขึ้นมาสร้างเองบ้างไหมคะ
ไม่หรอกพี่ไม่ คือหนังนี่มันเป็นเป็น เป็นศาสตร์บางอย่างที่มันเหมือนแทงหวยนะ
อ่าฮะ แต่คุณ
อ้าวว่าไหมอ่ะอย่างโกโบริโกโบริเขาก็ต้องคิดว่าเขาบึ้มแน่ๆพี่มากนี่ต้องหลบเลยนะ
ใช่ อ่าฮะ
แล้วอยู่ๆกลายเป็นโกโบริ ทำไมเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้แล้วอยู่พี่มากก็ขึ้นมามันเหมือนแทงหวยนะพี่ว่า
อ่าฮะ
เราอาจจะไม่ ไม่ถนัดเรื่องเนี้ย เออเดี่ยวเราทำเดี่ยวนี่แหละตามตามที่เราถนัดอะไรเงี้ยเนาะ
ตอนนี้
ซีดีดีวีดีเดี๋ยว
อืม เอออะไรเงี้ยจะมีขายเดือนเฮ้ยกุ้งขายเดือนไหนดีวีดีอ่ะ อ๋อขายเดือนกรกฎาอะไรเงี้ยนะแต่ว่าแต่ว่าผีนี่น่าจะออกก่อนแล้วแหละเดือนนึง นะฮะ
ทำไมฮะ
<laughs>
มีไหมมีมีมากวนใจไหมหลังเล่นไป
ไม่เป็นเรื่องปกติเลยนะพี่ว่าเป็นเรื่องปกตินั่นแหละ
ซีเรียสไหม
บ้านบ้านเมืองเราอ่ะ
มีโดนจับได้ไหมฮะ
เธอต้องคิดแนวนี้เลยว่า เธอต้องคิดแนวนี้เลยว่า ถือเป็นการเผยแพร่ให้เขาได้มีความสุขในวงกว้าง
อืม
เธอต้องคิดอย่างนี้ถึงจะสบายใจเพราะว่ามันหยุดการ
ครับ
หยุดการก๊อปปี้หยุดการ โหลดฟรีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
มันต้องทำใจสำหรับประเทศโลกที่สามอย่างเรานะ
ครับ
นั่นนะ
แต่โดนแอบถ่ายในงานที่ผ่านมาไม่มีใช่ไหม
แอบถ่ายนี่ไม่รู้เพราะยังไม่เห็นนะแต่ว่าเสียงเนี่ยมีละ มีละมาไปหาฟังเสียงได้
มีเสียง
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว